มีตังค์เท่าไหร่
ไม่เยอะอ่ะ
เท่าไหร่ครับ พันหนึ่งพันหนึ่งไหวไหมพันหนึ่ง
ก็ อืม พันหนึ่งต้องมีตังค่ารถเมล์กลับอีกอ่ะ
ได้อันนี้เลยครับไม่ถึงพันมีทอนด้วย สวัสดีครับพบกับ Auto to Speed Shop กันอีกแล้วครับผม อ่ะ วันนี้นะครับพามาพบกับหมวก ในราคา หนึ่งพัน มีทอน อ่ามาอยู่กับแบรนด์ ยอดฮิต แบรนด์ขวัญใจ วัยรุ่นนะครับผม หมวกแบรนด์ นี่ Rider นะครับผม อ่าลายเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวภูเขาแก้วนะครับ มาในลายของเจ้าแรดนะครับ เราจะไม่อ่านแล้วกันว่าเป็น อะไรนะครับเราบอกมันคือแรดนะครับ เป็นหมวกในสไตล์เต็มใบที่สามารถยกคางได้นะครับผม อ่า ต้องขอบอกก่อนว่ารุ่นนี้เคยมาแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับ ปีนี้มาเป็นลายใหม่นะครับสีสวยลายสวยนะครับขวัญใจเด็กแนวนะครับ มาในราคาเพียง ไม่ถึงพันนะครับ หนึ่งพัน มีทอนอ่า หนึ่งพัน มีทอนแล้วกันครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม อ่ามีค่ารถเมล์ให้กลับบ้านได้นะครับผม เป็นหมวก ที่ชื่อรุ่นว่า RIDERREVO นะครับผม อ่า มีด้วยกันทั้งหมด สามไซส์นะครับมี M L และ เอ็กซ์ แอล นะครับ อ่าต้องขอเกริ่นก่อนว่าถ้าใครเคยใช้หมวก ที่ ราคาสูงเป็นหมวกแบบต่างประเทศที่ได้มาตรฐาน อี ซี อี ดี โอ ที มานะครับอาจ หรือใครที่มีหมวกหลักอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะครับอ่าอันนี้เหมาะแก่การเป็นหมวกสำรองนะครับ ใช้ในระยะทางที่ไม่ไกลมากหรือว่าใช้งานในเมือง ได้นะครับ อ่า สวมใส่ค่อนข้างสบายนะครับ เพราะว่าไซส์นะครับมีเริ่มที่ไซส์ M ไซส์ L และ เอ็กซ์ แอล นะครับ ตัวนวมระบายอากาศได้ดีนะครับมีความกระชับอยู่ประมาณหนึ่งนะครับผม อ่า รูปทรงนะครับรูปทรงหัวไม่โตมากนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบว่าใส่หมวกกันแล้วกันน็อกไปแล้วนะครับแล้วหัวมันโตนะครับอันนี้ก็ตอบโจทย์เรื่องนี้เลยนะครับผม สามารถใช้งานในเมืองนะครับก็ระบายความร้อนระบายอากาศได้ดีนะครับเพราะสามารถยกคางขึ้นได้ด้วยนะครับผม อาจจะถูกใจขวัญใจพี่ๆที่ขับ Delivery นะครับผม ที่เจอลูกค้าบ่อยๆนะครับพอยกคางขึ้นมาแล้วนะครับมีความแข็งแรง มีความแข็งแรงนะครับ มันไม่หล่นลงมาง่ายๆนี่เราสะบัดให้ดูแรงๆเลยนะฮะ นี่ให้ดูลายรอบๆนะฮะ ตัวชิวนะครับเป็นชิว สีออกสีชาสโมกนะครับ อ่าก็จะช่วยเรื่องของกันแดดประมาณนึงนะครับผม ปิดข้างลงมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับหูลายสวยงามมากนะครับถ้าใครได้เห็นรูปภาพกราฟิกนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ สวยงามมากเรียบหรูดูแพงนะครับ น้ำหนักเพียง หนึ่งพัน กรัมเท่านั้นเองนะครับหรือว่าโลเดียวแค่นั้นเอง นะครับ ช่องลมนะครับมีมีด้านบนหน้าผาก อ่าส่วนตรงคางนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ อ่า อ่าถ้าเวลายกคางนะครับก็ ฝั่งซ้ายมือนะครับจะมีตัวนี้บอกนะครับ ให้เราดึงขยับออกทางซ้ายมือนะครับแล้วก็ ดันออกไปแล้วก็ค่อยงัดขึ้นนะครับเพราะตัวนี้จะมี ตัวล็อกอยู่นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับสามารถนวมนะครับนวมสามารถถอดออกมาซักทำความสะอาดได้ด้วยนะครับสายรัดก็เป็น ซิปล็อกนะครับใช้งานสะดวกสบาย นี่เรียบง่ายเก็บเรียบร้อยล็อกแล้วนะครับถอดออกก็เท่านี้เองมาลองใส่ให้ดูกันแล้วกันนะครับผมนี่คือไซส์ M นะครับแบบนี้ อ่า ฟิตมากๆนะครับ รูปทรงดูหัวไม่โตนะครับผมใส่สบายนะครับ อ่าติดข้าง เวลายกขึ้นนะครับก็เบี่ยงไปทางซ้ายมือนิดนึงนะครับแล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ อ่า โอเค หมวกรุ่น RIDERREVO นะครับผมลายใหม่สีใหม่นะครับผมเดี๋ยวจะมีด้วยกันทั้งหมด อีกกี่สีนะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูตรงนี้นะครับผม อ่า หมวกกันน็อกดีๆนะครับราคา หนึ่งพัน มีทอนนะครับผมเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม จากแบรนด์ Rider นะครับ สามารถซื้อได้ที่หน้าร้าน Auto to Speed Shop นะครับอยู่แถวย่านภูเขาทองนะครับผมหรือใครไม่สะดวกมาซื้อทางออนไลน์ได้นะครับผมมีสี่ช่องทางด้วยกันนะครับ Facebook ไลน์ แอดนะครับ Shopee และ Lazada นะครับชื่อ Auto to Speed เหมือนกันทุกช่องทางนะครับผม สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ Auto to Speed Shop ขอลาไปกับหมวกกันน็อค ตัวนี้นะครับผม สวัสดีครับ